ลมสมาธิยังไม่ทันเป็น ยากที่จะรู้จักความสุขความสงบที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่า นัตถิสันติปรังสุขะ ความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มียากจึงจะเข้าใจความข้อนั้น บรรดาความสุขทั้งหลายที่พากันใฝ่ฝันอยู่ในโลกอันนี้ ยังไม่ทันถึง ความสุขในตอนนั้น มีแต่สุขเจือด้วยอามิส สิ่งที่ตนต้องการและปรารถนา ที่เรียกว่าอามิส ได้สิ่งนั้นหมายสมปรารถนาสมประสงค์แล้ว ก็นึกว่าสุขเพียงพอ เพียงแค่นี้ที่โลกโลกทั้งหลายพากันมองเห็นอยู่ รู้กันทั่วไป เหตุนั้นยังพากันนิยมแต่เรื่องวัตถุ จนกระทั่งเลยขอบเขต ลืมคิดถึงเรื่องความทุกข์เพราะผัวพันกับวัตถุ จะมาจึงอธิบายถึงเรื่องว่า โมหะคือความหลง หลงสิ่งที่มีอยู่ไม่ใช่หลงสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มันมีอยู่นั่นแหละเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละแต่เราเข้าใจว่าเป็นสุข หลงตรงนี้คำว่าหลง ไม่เหมือนอวิชชา อวิชชาหมายความถึงไม่รู้ หรือไม่เข้าใจเลยว่า หลงคืออะไรในสุขคืออะไรทุกข์คืออะไร ไม่รู้เลยไม่รู้เลย อันนี้สุขก็รู้อยู่ทุกข์ก็รู้อยู่ แต่หลงเข้าใจผิดคิดว่าทุกข์เป็นสุข เพราะฉะนั้น เมื่อว่าถ้าหาก มาอบรม จิตของเราปล่อยวางวัตถุ จนกระทั่งเข้าถึง สิ่งที่ ไม่มีวัตถุคือความสงบวิเวก อยู่ในที่เดียวผู้เดียว จิตขณะที่มันเข้าถึงวิเวกสงบไม่มีอามิสเจือปน ที่เรียกว่า สันติ คือความสงบเยือกเย็น นั่นแหละจึงเป็นความสุขแท้จริง ผู้ปฏิบัติฝึกหัดเข้าถึงตรงนั้น เข้าใจ ไอ้ที่บทที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง ในความก่อนนั้น ความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี แต่ว่ามันจำเป็นมนุษย์ชาวโลกหรือคนเราเกิดขึ้นมา คืออาศัยวัตถุ และเจตตัวตน ที่เป็นวัตถุต้องอาศัยมันอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยวางเป็นบางครั้งบางคราว เข้าถึงความสงบ ที่ว่านั้นก็ตาม เป็นครั้งเป็นคราว แต่แล้วมันก็จะต้องถอนออกมา มาปะปนหรือมาวุ่นวาย อาศัยวัตถุนี้อยู่ตลอดกาล เหตุนั้นยังความสุขความทุกข์จะไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทุกข์อยู่ล่ำไป แต่ด้วยเหตุที่ผู้ฝึกฝนอบรม จิตให้เข้าถึงสันติที่ว่านั้น ก็จะ ระลึก ถึงสันติคือความสงบสุข อันนั้นอยู่ตลอดเวลาเทียบกับ วัตถุ ที่เราเข้าที่เราอาศัยอยู่นั้น ว่ามีความสุข คิดแทนกัน ไม่เหมือนกัน สิ่งที่ ไม่มีวัตถุเป็นของสุขสงบเยือกเย็นกว่า ที่เป็นของที่มีวัตถุ ก็เป็นธรรมดา ถ้าหากว่าสิ่งใด มันดีกว่า เราก็จะต้องระลึกถึงสิ่งนั้นและพยายามที่ให้เข้าถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา นี่แหละเรียกว่าความเพียร คือการพยายาม ที่จะ ฝึกฝนอบรมหรือพัฒนาจิตใจ การเป็นอยู่ของเรา ให้เจริญก้าวหน้า ไปสู่ความ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในผลที่สุดคนเราเกิดขึ้นมาทุกคน เมื่อยังมีชีวิตอยู่จิตจำเป็นจะต้องต่อสู้ อยู่ตลอดกาลเวลา อย่างที่เขาพูดกันอยู่ทั่วๆไปว่า ชีวิตคือการต่อสู้ก็สมจริงทุกประการ หรืออย่างที่โบราณท่านว่าปากกัดก้นต่อย ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนั้น อย่างตะขาบ มันเอาเขี้ยวมันกัดคือปากกัดแล้วก็ต้องเยี่ยวใส่เพื่อเพิ่มพิษให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อทำลาย ตูคือภัยอันตรายของมัน คือมันกัด คนแล้ว หรือกัดอะไรก็ตามเถอะ เรียกว่าเป็นศัตรูของมัน มันจะต้อง กัดด้วยเขี้ยวซะก่อน แล้วก็เยี่ยวใส่เพื่อให้พิษนั้นมันแรงขึ้น เพื่อจะทำลายศัตรู คนเราก็ทำนองเดียวกันนั้นเกิดขึ้นมา จะต้องต่อสู้ในสิ่งที่เป็นศัตรู แก่ชีวิตของตน แก่อาชีพของตน หรือสิ่งที่มาขัดขวาง เราให้ทำลายไป จะต้องต่อสู้ เมื่อต่อสู้ด้วยกำลังให้ได้ก็ต้องเล่ห์เหลี่ยมและกลมายา ที่ว่า เอาชนะ ไม่ได้ด้วยกำลังก็ด้วยมนต์และด้วยวิชา ด้วยเล่ห์กลมายา ด้วยเหตุที่การต่อสู้กันนี่แหละทุกๆคนและทุกตัวสัตว์ จะต้องมีการต่อสู้กันอยู่อย่างนี้ สรุปรวมใจความแล้วโลกอันนี้คือโลกต่อสู้ โลกอันนี้เป็นโลกต่อสู้ก็คือโลกมีภัยนั่นเอง โลกมีศัตรูโลกมีศัตรู โลกมีภัยนั่นเอง โลกมีศัตรูโลกมีภัยก็หมายความถึงเรื่องโลกทุกข์ แล้วจะทำยังไงได้ล่ะ เราเกิดขึ้นมาในโลกของกองทุกข์โลกต่อสู้ ในระหว่างที่เราเกิดขึ้นมามีศัตรูรอบด้าน แต่จะต้องกัดฟันต่อสู้ร่างไป แต่ว่าการต่อสู้นั้น ถ้าหากเป็นธรรม ก็นำมาซึ่งประโยชน์ให้เกิดแก่ตน ถ้าไม่เป็นธรรม ก็กลับ ทำให้อับ ปราง คือทำให้เราเสียผลประโยชน์อันที่จะพึงได้ มันเป็นอย่างนี้อยู่แต่ไหนแต่ไรมาโลก พระพุทธเจ้าสอนให้เราต่อสู้ ในทางที่เป็นธรรม คนอื่นเขาจะไม่เป็นธรรมแล้วก็ยอมเป็นธรรมสิ คือว่าจะเอาชนะ โลกนี้ไม่ให้มีศัตรูแล้วจะเอาชนะศัตรูโลกนี้ทั้งหมด ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าหากเราต่อสู้ ในทางที่ผิดหลักธรรมะ เราก็จะต้องยอมแพ้อยู่ตลอดเวลา ตายแล้วเกิดชาติไหนก็ต้องจะมาต่อสู้อย่างนี้ยิ่งจะแพ้หนักเข้าเบา ถ้าหากเราต่อสู้ด้วย หลักธรรมะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ ถึงว่าเราจะสิ้นชีพวายชนไป แต่หลักธรรมะของเรา แต่เราสู้ในหลักธรรมะ แล้วก็มีหนทางที่จะเอาชนะคือไม่สามคือไม่ อาจจะไม่ได้มาเกิด ต่อสู้ให้อีกต่อไปชนะโดยวิธีที่เราไม่ได้ต่อสู้หลักในการต่อสู้นี่แหละ อย่างวิชาของแพทย์ของหมอเขา พูดถึงเรื่อง ความต่อสู้ตั้งแต่เกิดคนเรา ไม่ใช่มาสู้แต่เมื่อเกิดมาแล้ว ที่เขาอธิบายตามหลักคนเรา ที่เรียกว่า เชื้อสเปิร์มาโตซอนอะไรเขาเรียกกันนะ ที่มันออกจาก ไอ้เรือนของมันจากที่อยู่ของมันมาต่อสู้ผสมกัน จะต้องต่อสู้กันอย่างขนาดหนัก มีมากกันเป็นในร้อยพันหมื่นแสน แต่ว่า พวกที่สู้ไม่ไหวก็จะต้องตายไป ที่ยังเหลือที่สู้ได้เอาชัยชนะก็จะมาเกิดเป็นสัตว์ก็คือจะมาเกิดเป็นคน เขาอธิบายตามหลัก วิชาของเขาเป็นอย่างนั้น นั่นยิ่งแสดงว่าต่อสู้ตั้งแต่ เริ่มฝึก ให้อยู่ในครรภ์อยู่ในครรภ์ของมารดาต่อสู้โดยประการต่างๆโดยความกระทบกระเทือนเย็นร้อนอ่อนแข็ง ในเมื่อบิดามารดา ในเมื่อมารดา กระทบกระเทือนโดยการเย็นร้อนอ่อนแข็ง หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ใครจะต้องกระทบกระเทือนถึงบุตรที่อยู่ในครรภ์ ต่อสู้จนกระทั่งคลอดออกมาเป็นตัวตน สู้มาโดยลำดับถูกเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบกระเทือน เจ็บไข้ได้ป่วย จนกระทั่ง ใน อายุเติบโตขึ้นมา ทำมาหาเลี้ยงชีพ หรือมีการศึกษาต่อสู้กับความขี้เกียจขี้คร้าน ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ทำมาหาเลี้ยงชีพจะต้องแย่งชิงแข่งขันสิ่งดีสิ่งเด่นซึ่งกันและกัน เหล่านี้ล้วนแต่เป็นเรื่องต่อสู้ทั้งนั้น เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีทางหลีกเลี่ยงเด็ดขาด ถ้าหากผู้ใดนะเห็นโทษภัย ของการเกิด และจะต้องตั้งตัวอยู่ในคุณธรรม ต่อสู้ในหลัก ที่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่อย่างพระพุทธเจ้า หรือสาวกทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงต่อสู้ โลกภายนอก มันไม่มีทางชนะ ต่อสู้กิเลสของตนเอง อย่างที่ท่านแสดงไว้ทั้งเรื่อง ครั้งพระองค์ทำทุกขกิริยา ใช้จะเหยียดหยามดูถูก ด้วยประการใดทั้งปวง อดทน สู้กิเลสของตนเองไม่สู้คนอื่น เวลา เด็กเขาไปเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือแล้วเขาไปเที่ยวหาอยู่หากินก็เห็น พระองค์ทรงทำความเพียรนั่งรับตาภาวนา เอาจิตเข้าไปโผหัว เขาเอา ไอ้ปีกไก่เอาอะไรไปแยงจมูกเฉยท่านไปเฉย ท่านใช้ความอดความทน ต่อสู้ตัวท่านเอง จนกระทั่งได้บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็ยังมีการต่อสู้กับพวกเดรัจฉีนิคต พวกเป็นปรปักษ์ แม้แต่ลูกศิษย์ของพระองค์เองก็เป็นปรปักษ์คือพระเทวทัต พระองค์ต่อสู้ด้วย อธิวาทขันติต่อสู้ด้วย ความระงับกิเลสของตนเอง แบบของพระองค์ต่อสู้เราจะต่อสู้แบบนั้นไม่ได้ แต่เราระงับจิตใจของเราแล้วก็มีวิธีอุบาย การ ต่อสู้แต่ภายนอก แต่ไม่ใช่จะหลับตาต่อสู้อย่างพระพุทธเจ้า ถึงแม้คนสมัยนี้จะเหยียดหยามรู้ถูก ผู้ที่ไม่โต้ตอบ แต่เราก็สู้ ภายในของเราด้วยความสงบอบรมใจของเราให้ดี ถ้าใจของเรา ยังไม่ทันสงบตราบใดเราจะไม่เห็นภัยในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ จิตใจเราจะเห่อเหิมกำเริบเบิกบานจะมีการพยาบาทอาฆาตจองล้างจองผลาญนั่นแหละได้ชื่อว่า จะทำตัวเราแพ้ต่อไป คือเกิดขึ้นมาชาติไหนชาติไหนก็จะมาวุ่นวาย จะมาต่อสู้นี้ลักไป ถ้าหากรู้จักต่อสู้ภายในด้วยการ อดกลั้น เห็นโทษเห็นภัยซะแล้ว ตั้งใจระงับกิเลสของตน จะแพ้เลย อาการของภายนอกซึ่งโลกเขานิยม ซึ่งเขาถือว่าโง่เง่า เอาชนะคนอื่นไม่ได้แต่เราชนะใจของเราเราชนะใจ แพ้ภายนอกแต่ชนะภายใน อย่างเราไปแพ้คนอื่นนั้นเราไปชนะคนอื่น ด้วยการชกต่อยด้วยการตีกันก็อะไรกันก็ตามเถอะ หรือเป็นถ้อยเป็นความมันก็ตาม สมมติเราชกเราต่อย กันด้วยการทะเลาะวิวาทเอาชนะคนอื่น เขาเจ็บไปข้างหนึ่งจะแล้วเราเรียกว่าชนะเขา พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องชนะคือเรื่องแพ้ แพ้เขา แพ้ด้วยเหตุที่ โทสะมานะของเรา รุนแรง จนทำลายคนอื่นให้เกิดโทษแก่ตน หากว่า คดีขึ้นถึงโรงถึงศาล เขาก็ต้องปรับและทำโทษคนที่ทำ เกินขอบเขตและรุนแรง นั่นเอง การแพ้ แพ้โดยวิธีอย่างนี้ทางพุทธศาสนา หากว่าจะพูดทั่วๆไป คนไหนที่ข่มเหงคนอื่นที่อิจฉาเลียดเสียยาคนอื่น ทำลายคนอื่น โลกทั้งหลายเขาจะประณามคนนั้นเป็นคนผิด แล้วเขาจะเอ็นดูสงสาร คนที่อ่อนแอ เกิดเอ็นดูเมตตาสงสาร นี่เป็นการแพ้ ทำคำสอนพระเจ้า ชนะตนแลเป็นของประเสริฐ ที่ยิ่งกว่าชนะคนอื่น ชนะศึกสงครามตั้งเป็นร้อยๆพันๆและเป็นหมื่นๆเป็นแสน สู้ชนะตนคนเดียวไม่ได้ หลักธรรมเป็นของลึกซึ้ง ทุกคนพากันชนะตนแต่ละคนละคนแล้วมันจะมีศึกมาจากไหน สงครามมาเกิดมาจากไหนไม่มีหรอก โน่นนะท่านพูดถึงกว้างครอบหมดเลย ที่ว่าชนะตนคนเดียวตรงนี้ เป็นของประเสริฐยิ่งกว่าชนะสงครามตั้งเป็นของทัพ สงครามตั้งเป็นของทัพเราชนะด้วยอาวุธ ชนะแล้วอาจจะแพ้ในวันหนึ่งข้างหน้า ชนะตนคนเดียวไม่มีวันจะแพ้ ทั้งชาตินี้ได้ชนะโลกนี้และโลกหน้า ถ้าทุกคนพากันชนะตน แต่ละคนละคนแล้ว กองทัพนั้นก็จะไม่มีอาวุธ และไม่ต้องรบกันต่อสู้กันอีกต่อไปและไม่มีเวรมีภัยอีกด้วย กิเลส ที่เรา มีอยู่ภายในใจของตนเรียกว่าเป็นภัยหรือเป็นศัตรู เป็นข้าศึกหรือหมู่มาร ไปจำในตัวเราจะต่อการเวลา แท้ที่จริงตัวเราคือมีข้าศึกอยู่รอบด้าน แต่เราไปเข้าใจว่าข้าศึกอยู่ภายนอก ข้าศึกที่มีอยู่ในตัวของเราไม่เข้าใจ เห็นไหมคนโดยส่วนมาก จึงไปจนแต่คนอื่น ไม่ไปจนตนคนไหนไม่ไปจนตัวของเรา ในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราชนะตนเอง แม้กิเลสที่จะวุ่นวายเกิดขึ้นภายในใจ ความกระสับกระส่ายดิ้นรนกระเสือกกระสนด้วยประการต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นภัยของความสงบ ความสงสัยล้วนแล้วแต่เป็นภัยแห่งความสงบนั่นคือกิเลสนั่นคือศัตรูของความสงบ เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นที่จะให้เห็นโทษและเห็นภัย ทั้งเรื่องเหล่าทั้งหลายนี้จึงจะปฏิบัติฝึกหัด ภาวนาทำสมาธิได้ ถ้าไม่เห็นโทษเห็นภัยทั้งเรื่องเหล่านี้แล้ว ทำสมาธิภาวนาไม่เป็นเด็ดขาด เสียงเป็นอุปสรรคคือเป็นภัย ของความสงบ ท่านว่า เสียงเป็นภัยและเป็นอุปสรรค ของปฐมฌานท่านว่าไง คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา วิตกคือยกอารมณ์ใดหนึ่งขึ้นมาพิจารณา กำหนด วิจารคิดค้นคว้าอยู่ในเรื่องอารมณ์นั้น จนกระทั่ง เห็นชัดแล้วเกิดปีติ แล้วก็เกิดความสุขแล้วก็รวมสงบลงไปเป็นเอกคตาเสียงหายหมด ถ้าอย่างนี้เสียงปรากฏอยู่ ยังไม่ทัน เข้าถึงเอกคตาได้ เหตุนั้น เสียงนั่นแหละ เราจะยกเอาเสียงมาเป็นอารมณ์ ค้นคว้าวิตก ยกมาเป็นอารมณ์เรียกวิตก วิจารคือค้นคว้าทั้งเรื่องเสียงมันเกิดมาจากอะไรใครเป็นคน ไปรู้จักเสียงคนไปรับเสียง มีวิจาร เสียงมันก็สักแต่ว่าเสียงถ้าหากว่าเราไม่ไปยึดหรือเราไม่ไป ส่งไปหา มันก็มีอย่างนั้นเสียง ไม่ใช่เสียงคนก็เสียงสัตว์ไม่ใช่เสียงสัตว์ก็เสียงฟ้าเสียงลม เสียงน้ำเสียงคลื่นอะไรมันต้องมีอย่างนั้น ถ้าเราไม่ไปยึดมันก็มีอยู่ตามสภาพของมัน แล้วก็ค้นคว้าหาตัว ที่ไปยึดคือใจ เพราะฉะนั้นใจไปยึดใจก็อย่ายึดสิ เมื่อใจไม่ยึดมันก็อยู่ตามสภาพของมัน เสียงมันก็หายไป ความ ชัดเจนเนี่ยเห็นชัดอย่างนั้นมันมีความอิ่มใจ คือว่ามันเห็นชัดแล้วสิ่งใดถ้าเห็นชัดตามเป็นจริงปีติคือความอิ่มใจเกิด แล้วก็เกิดความสุข ใจ วางหายหมดเสียงเลยไม่ปรากฏ นี่เรื่องต่อสู้เหมือนกัน การทำความเพียรภาวนาก็คือการต่อสู้ดีๆนั่นแหละ ฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่พ้น เป็นคนขึ้นมาเป็นนี่มันเป็นมนุษย์เป็นคนขึ้นมาแล้ว ยิ่งสังคม ในโลกนี้สมัยนี้ยิ่ง ไม่มันยิ่งแย่ใหญ่ สังคมอะไรต่ออะไรก็ไม่ทราบ ไม่ใช่สังคมธรรมดา สังคมอันนี้มันจะเลวร้ายลงไปยิ่งกว่าสัตว์กว่าเปรตกว่าผีไม่ใช่สัตว์ เราหวังพ้นเสียจาก ความชั่วและทุจริตเราจะต้องพิจารณาสังคมเหล่านี้ให้เห็นโทษ และขณะที่เราพิจารณาเห็นโทษแล้วจะ ปล่อยวางเหมือนกับเราเห็นโทษเสียงเป็นอันตรายของความสงบ แล้วปล่อยวางสังคมนั้น ในขณะที่เรา นั่งทำความเพียรภาวนา ให้เห็นโทษถ้าไม่เห็นโทษแล้วจะไปยึด แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนั้นอีกแล้วในสังคมนั้น แล้วจิตจะไปพะวงเกี่ยวข้องพัวพัน เลยสงบไม่ได้ เห็นนั้นจะต้อง พิจารณาเห็นว่าคือใจ มันใจเกี่ยวข้อง เมื่อใจไม่เกี่ยวข้อง ใจไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่มีเรื่องอะไร เมื่อเห็นชัดแล้ว ปล่อยวางซะทั้งแต่หมดเลยเรื่องนั้นก็ไม่ มาเกี่ยวข้องกับใจของเราจับเอาแต่ตัวใจ คืออย่าให้มันมีอาการออกไปเกี่ยวข้อง จับแต่ตัวเดิมคือตัวใจอยู่คงที่ ในเรื่องการต่อสู้ เมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในที่เดียวแล้วเราไม่มีเรื่องทั้งหลายนั้นแล้ว แต่ถึงขนาดนั้นก็ตามเถอะ มันก็ยังจะต้องแวบออกไปหาเรื่องเก่าอีกเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะสัมผัสอายตนะยังมีอยู่ คือกาย มีอายตนะหกมีอยู่สัมผัสนั้นก็จะต้องมากระเทือนอยู่ตลอดเวลา ของเก่ามันไปได้ไป ไม่เกี่ยวพันได้ง่าย เขากระทบมันจะวิ่งไปตามสายเดิม แต่ต้องต่อสู้กันอีกเหมือนกัน จนกระทั่งใจมีกำลังแก่กล้า เต็มที่จนกระทั่งเห็นโทษ แล้วจิตมันสงบ เต็มที่เพียงพอเรื่องนั้นจึงจะหาย หมดไป เมื่อเราทำได้อย่างนี้หลักของเราวิธีการของเรา เฉียบแหลมและเชี่ยวชาญชำนาญ เหตุการณ์ทางภายนอกภายใน มากระทบ เราก็จะต้อง วิ่งเข้าไปหาหลักนั้น เรียกว่าเราได้ที่พึ่งอันเกษม หาที่พึ่งอะไรเสมอเหมือนไม่ได้ ทางพ้นจากทุกข์ มีทางเดียวเท่านี้ อื่นไกลเรื่องใดๆเรื่องของหมด ที่เราพยายามทำและแสวงหา เพื่อพ้นจากทุกข์ไม่ไม่ใช่หนทาง พระพุทธเจ้าถ้าหากพ้นจากทุกข์ด้วยเหตุ เหล่านั้นพระองค์ไม่ได้บำเพ็ญ และไม่ได้ปฏิบัติภาวนากรรมฐานพระสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน การพ้นจากทุกข์ด้วยการเอาชนะตน ต่อสู้โดยวิธีดังอธิบายมานี้มีทางเดียวเท่านั้น พระองค์จึงสอนพวก พุทธสาวกตลอดทั้งพวกเรา ให้ดำเนินตามแนวนี้ เอาหัดต่อสู้กันลองดูเดี๋ยวนี้ต่อไป
ตั้งจิตกำหนดพิจารณา อารมณ์ต่างๆที่อธิบายให้ฟังแล้ว เช่นอานาปานสติ หรือมรณาสติ มรณาสตินี้เป็น ที่ตั้งของกรรมฐาน อย่างดีที่สุด อะไรทั้งหมด ถ้ามันลงมรณาสติแล้ว มันก็หมดเรื่อง ที่ความตาย มันจะมีอะไรเหลือมนุษย์ของเรา มันตายแล้วหมดเรื่องของเราเลย มันจะคิดนึก อะไรอาวรณ์สิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ อะไรอาวรณ์มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ของเรา ตัวของเราจะต้องละทิ้งไปเป็นธรรมดา จึงว่ามรณาสติเป็นของสำคัญ ลงถึงที่สุด ถ้าจิต วางอย่างนั้นแล้วอย่างของภายนอกนั้นมรณาสติมันวางหมด มันเหลือแต่จิตอันเดียว มันก็เป็นสมาธิขึ้นมาสิ มันไม่วาง มันจะละไอ้มันจะยึดจะถืออะไร มันไม่เป็นของเราทั้งหมดเลย เราเห็นดีๆอยู่เห็นชัดๆอย่างนี้แหละ มีเงินมีทองเข้าของสมบัติ พระฐาน ถึงว่ามีลูกหลานในบ้านในเรือนแต่บ้านเป็นเรือนก็ตามเถอะ เราจะต้องทิ้งเขา ถึงเราก็ทิ้งเขาไปแล้วเขาจะอะไรกับเราก็ไม่ได้เหมือนกัน มันก็ต้องตายไปด้วยกัน ตายแล้วก็ทิ้งเขาเหมือนกัน เขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน อันนี้เป็นถึงที่สุดของกรรมฐาน ถ้าหากว่าไปกังวลเกี่ยวข้อง อะไรก็เอาเถอะภาวนาไม่ลง อะไรอะไรทั้งหมด กรรมฐานอะไรทั้งหมด ไปเกี่ยวข้องผูกพันนะไม่เป็นหรอกภาวนา ภาวนาคือต้องการให้ลดละลุดทิ้ง สิ่งทั้งปวงหมด อารมณ์ทั้งปวงหมด ถ้ามันน้อยลงไปถอยลงไป ให้มันยังเหลืออันเดียว เราเรียนมามากมาย ศึกษาฟังมามากก็มาก ก็เพื่อให้มันขัดเกลาให้มัน ให้มันลงอันเดียวนั่นเอง มันลงอันหนึ่งอันเดียวแล้ว ให้รักษานั้นให้ไว้ให้ได้ มันจะเห็นออกจากกันละ สิ่งทั้งหลายทั้งหมดมันจะออกจากอันเดียวนั่นแหละ เราไปมัวเมาแต่คิดนึกสงสัยอันโน้นอันนี้อะไรต่างๆมันจะเป็นกรรมฐานอันนี้จะถูกอันนี้จะ ผิดอันนั้นจะ ชอบอันนี้ใส่ของเราอันนี้ไม่ชอบอะไรต่างๆ ให้ได้วุ่นใหญ่โต ขอให้เรียนขอให้สอนกรรมฐานให้น้อยบางคนมา ให้ถูกกับจริตของฉันหน่อยให้ถูกจริตของผมหน่อยอะไรต่างๆมันเดียวกันเนี่ยอะไรมันจะถูก คำท่ามันไม่ละไม่ถูกทั้งนั้น ไม่ทิ้งไม่ถอนไม่ถูกทั้งนั้น มันมากพอแล้วคนเรา คนคิดของเมื่อกันสมสายมันมากมาย หรือว่าใครจะพรรณนา